ได้เมือกมันเด้
สวัสดีครับผม
เพราะว่ามันขาด
มาพบกันอีกแล้วครับผมวันเสาร์วันเสาร์ครับวันนี้วันเสาร์วันหยุดครับ บ่อเล็กๆครับผมบ่อเล็กๆวันนี้บ่อหาร บ่อหารครับผมอำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับบ้านหนองนายอู มาชมบรรยากาศครับมาชมบรรยากาศตอนนี้ก็จับฉลากครับเอาแพลงแล้วตอนนี้เดี๋ยวชมบรรยากาศ
ยี่สิบตรงนี้นะยี่สิบ
รอบๆบ่อครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆบ่อครับผมบ่อเนื้อที่ประมาณสามไร่ กว่าๆยี่สิบแปดคนยี่สิบแปดคนครับโอ้แต่ว่าบ่อนี่เป็นแอ่งครับเป็นแอ่งกระทะครับเป็นบ่อหมู่บ้านครับผม หารแล้วตกคนละสี่ร้อยบาทครับ
เอ้านนได้ไปแลกกับใครอีก <laughs> อ๋อเขาไม่มีแพร
นี่ครับผม คิดถึงตอนเอาแพขึ้นครับตอนนี้ตอนหวานเอาลงนี่สนุกแน่นอนครับผมแต่คิดถึงตอนเอาแพขึ้นครับ
มีบันไดมีบันไดอยู่จ้ะ
มีบันไดครับบันไดก็ถึงกับก้ามขาขึ้นแล้วครับวันนี้ นี่ครับมาดูกองเชียร์ครับผม มาหลายทางหลายที่ครับด่านขุนทดก็มาครับจัตุรัสก็มาครับแต่เจ้าถิ่นก็คือบำเหน็จนรงค์ครับวันนี้ หารกันเองครับ
งามเลยหมุนมุด
วันนี้ส่งตัวแทนลงประมาณสี่แพเหมือนเดิมครับนักเลงปลาขาลุยของเรา นี่ครับผม มองอย่างนี้ครับสังเกตขอบบ่อครับเป็นแฟนครับผมโอ้โหลึกมากครับคิดถึงตอนเอาแพขึ้นมากเลยครับ มีปลาบึกอยู่ห้าตัวครับ มีปลาบึกห้าตัว รอดูว่าจะไซส์ขนาดไหน
พี่อีทได้บ้านอะไร
นะครับช่วงนี้ครับช่วงชุลมุนครับผม ช่วงปรับสภาพครับปรับสภาพหาพื้นที่ในการหว่านแหของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวรอมาดูแหแรกกันครับผมแหแรก
บ้านนี้เจ้านี้ไปนู่น
บัตรสี่ร้อยครับหารกันสี่ร้อยยี่สิบแปดคน
ที่สองก็อยู่ตรงกลางไงคะ
มันเป็นของอัน
มาดูครับว่าใครจะได้ตัวใหญ่ครับ
ใครของโก๊กคนนึงเนี่ยนะอยู่ป่าน่ะนะเออ
มีคนนึงอยู่ตรงป่านะเบอร์สีประวัติฝั่ง
อันเดียว
อ๋อ วันนี้มีรางวัลปลาใหญ่ด้วยครับผมสี่ร้อยบาทครับมีตัวเดียวใช่ไหม
บอมีห้าตัว
ห้าตัว
ไม่ใช่หมายถึงว่ารางวัลใหญ่นะมีตัวเดียว
เอาใหญ่สุดมีรางวัลเดียวจ้ะ
มีรางวัลที่เดียว รางวัลใหญ่สุด
โอ้รางวัลใหญ่สุดมีตัวเดียวครับเอาแค่ตัวเดียวถ้าคนที่ได้คนแรกนะครับแพ้แรกที่ได้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ ปลามันจะมาเข้ากล้องครับผมเซียนเบลครับผมเซียนเบล เซียนเบลกับเซียนคูณครับ
ใครใหญ่สุดได้รางวัล
คนลิ้นลิ้นกันกันอยู่ใกล้กันหมดเลยลิ้นกันกันเนี่ย โอ้ลิ้นกันกันอยู่ใกล้กันหมดเลย
นั่นเลยดูไอ้ดูไอ้งามตาท็อปเนี่ยใกล้กันเลย
ที่ว่าเอเอ็นเท่าไหร่ที่เจ็ดนั่นปลาใหญ่อ่ะ
ถ้าใหญ่ก็เอาเจ็ดสิบแปดสิบไปเลยครับ
ของครูกิ๊บก็ต้องหวาดเบา
แล้วดังเท่าไหร่ที่นี่พี่เจี๊ยบ
นี่ครับผม ใกล้เวลาแล้วครับเอาแหขึ้นศอกแล้ว
ๆพร้อมยังพร้อมยัง
แหขึ้นศอกกันแล้วนี่ครับกองเชียร์ครับกองเชียร์
พร้อมแล้วออกเลย
บ้านหนองนายอูหนองนายอูครับผมกองเชียร์ครับผมมาสนุกสนานกันผ่อนคลายครับผมใกล้จะเข้ากับเทศกาลนะครับ อ่าสงกรานต์นะครับผม สงกรานต์ตอนนี้ก็ มีการตั้งจุดตรวจนะครับผมจุดตรวจแล้วก็ให้ความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนที่กำลังจะกลับมานะครับแต่ตอนนี้เราก็มาหาปลาไว้กินสงกรานต์ครับผมมารอชมแหแรกกันครับ
ก็ไม่ได้สาดน้ำเราก็ต้องมาเล่นน้ำในสระ
พร้อม
พร้อมยังพร้อมยัง
อ่ะเตรียมตัว เตรียมตัวระวัง
แล้วยังแล้วยัง
บอกระวังเฉยๆเนาะ เลย
เออ
เลย อ้าวอ้าวไอ้นี่ไหม
เอาเบลมึงยังอยู่ละ
นี่ครับมารอดูแหแรกกันครับ
ตาตากระจูนนี่
โอ้ย นี่มันเต็มฝั่งเนี้ยเหลือเยอะแต่ฝั่งเนี้ยไม่พอ
ฮะ
ดูครับแพไหนจะโดนครับ
ถ้าไงเป๊ะ
มันมัวเหรอ ชัดยัง ชัดยัง
แทนที่ว่าใส่แพเยอะมาฝั่งนี้
ไกลอยู่พี่ ไกลไกล
มีแหดึงไหมมีพาดึงไหม
โอ้ย ว่าเนาะ
มีแหวิ่งไหมครับแหวิ่งไหมน้ำมันลึกครับน้ำมันลึก
รุ่นแหเป๋น่ะ
คอมพิวเตอร์เน็ตไม่ดีหรือเปล่า
โอ้เม็ดเต็มแหเลยครับแหกลางครับ
ไม่เต็มแหนี่พี่สาวลูกแกบอก
โอ้เม็ดอะไรเอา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 เม็ดโดนแล้วครับ
เอาเอาเอาแม่นเอาเอา อู้ดูดู
ทางนี้เงียบปิดเลยว่ะ
อืม
โอ้ดูเม็ดดู
เอามันหมานใครจะหมานใครจะหมานหมานหมาน
เงียบปิดเอา เม่นไม่อยู่เนี่ย
หมาน
พี่แม่นโดนเนี่ย
เอาเป๋เป๋
เอาแล้วครับแหแดงครับโอ้โห
เป๋ได้ปลาได้เป๋
เซียนเบลมาแล้วหนึ่งตัวไหนโชว์หน่อย อืม
ปลาตะเพียน
ว่าไอ้งามสุดจอมเลยเนาะมึง
เอาอีงามยังมัดไว้ได้เลยล่ะ
นี่ครับผม
ไม่มีสัญญาณเลยอ่ะ
พอดีแล้ว
น้ำลึกครับน้ำลึก โอม
ยังปล่อยไปอีกเลย
โยนไม่เข้ากระชังครับ
ปลามันลากไม่เข้าน้ำลึกเนาะ
นู่นครับเจียนต้นครับได้แล้ว
น้ำอย่างลึก
เปลี่ยนแหเปลี่ยนแห
ครับผมแผลแดงครับเสื้อแดงๆนะครับโดนของใหญ่แล้วครับผม
ไม่เอาไปอ่ะ
เมียมันท้อง
เนี่ย
อยู่นู่นนะเพื่อนชมพู
โดนของใหญ่แล้วครับแผลแดงๆครับเสื้อแดงๆครับ โดนของใหญ่แล้วครับ
ปล่อย
ไม่ไม่เอาลงไปจากสองผืน
อืม
เต็มแพเลยครับเจียนเบลครับเจียนแพเลยครับ เดี๋ยวรอดูครับ รอดูครับผม ก็บรรยากาศก็เรื่อยๆครับเก็บชาละตัวสองตัวครับ
ก็ตอนเช้าไม่มากับปลานิลเลย
เออบ้านแหงที่ก็ไปบ้านสบาย บ้านแหงก็แตกกันล่ะ
นะครับกำลังโยนแหให้กันครับ
โยนลงตัว
กำลังโยนแหกันอยู่ครับผม
กลับบ้านไปสองคนนี่น่ะไป
ไปเลย
ไอ้ตัง ง่ายสั่งสองคนให้กลับบ้านไป
กำลังจะซ้อนแหครับเอาแหวางลงไปครับผม มารอดูครับ
แล้วนะมึงอยากเป็นพ่อเฒ่าเออ เดี๋ยว นั่นแหละมึงอยากสมัครเป็นลูกเขยพ่อเฒ่าอะไรอ่ะ มดซุ้มน่ะอยู่ข้างกันมดน่ะ พรุ่งนี้ก็อยู่ข้างกันเด้อพรุ่งนี้ห้ามอยู่แยกกันเด้อ
อืมว้าว
โยนขวดเอ็มร้อยใส่มันดิ
โยนเปลือกแตงโมใส่เบลด้วย
จะหลากตั้งยี่สิบแปดเบอร์มาจับเอาตรงนี้ไว้
กระดาษตั้งหลายวะเนาะ
อืม บอกว่าไม่อยู่แล้วครับ
ซ่อนยัง
แหม
ไม่อยู่แล้วว่ะชักมาบอกไม่อยู่แล้ว
โอ้ เจ้าอยู่ลงไปมักง่ายได้ตีปลาเนี่ย
ไปแล้ว
ไปแล้วครับโอ้
มาบึกใหญ่ลงไปบึก
น่า
แขง
มันสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้หรอ
เสียดายครับ
แข็งมันนี่
ปีปีนั่นในงามกะ
ปาก
ไอ้งามเดี๋ยวเนาะ
ไอ้งามก็ใครที่ว่าดีว่ามาเท
แล้วครับผมนี่ครับกำลังจะซ้อนแหอีกปากนึงครับโอ้เม็ดเต็มเลยครับเบลเบลเบลไม่ใช่ไปแล้วนี่ไม่ใช่ไปแล้วเนี่ย
ซ่อนเลยซ่อนเลย เดี๋ยวแม่
โอ้ยไอ้ลีลา
แม่แม่น
โอ้ยโอ้ยเอ้ย
แม่แม่นพี่อีทเล่าแห่หรือ
บอบอบอ
ได้แต่อีดเล่าแห่ตรงนี้เม็ดอยู่นู้นน่ะนู่นน่ะเม็ดอยู่นู่นน่ะนู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะ
นู่นเป็นอันนู้นไม่ใช่อันนี้
อืม
นู่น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 
ข้างเหเหลี่ยมเขาบ้านนะ
เอาเร็วๆสิเนี่ย
อย่าไปหวานเหมือนเมื่อวาน
น่ะดูมันดูดูดูมันดึงน่ะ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 
โอ้เร็ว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 
ลีลาลีลา
ลีลาขาด
ลีลาใช่ไหม
นี่แหละครับคนจะได้รางวัลครับคนจะได้รางวัลครับสี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทรางวัลปลาใหญ่
สีลายสีลาย สีลายอยู่ในกระเป๋าฉันอยู่ในกระเป๋าฉันเนี่ย
มันขาดแล้วไปแล้วงะเอเป๊ะ
<laughs> กองเชียร์ครับผมลุ้นกันใหญ่ครับไม่ใช่ลุ้นให้ได้นะครับ
ไม่ได้ลุ้นให้อยู่นะลุ้นให้ขาด
ลุ้นให้ขาดกันเยอะเลยครับโอ้
เอาให้ได้เอาให้ได้
นี่ครับกำลังจะซ้อนครับ
ขาดขาด
รางวัลอยากแจก
ไม่ไม่เป็นเบล
ไม่ถึง
เอา
มาก
ค่ะ
หวานไม่แตกจ้ะ
โอ้ ย
เบลรัด
เอาลงไปดึงแหลงไปดึงแหครอบไว้
เบลรัดเลยเบลรัดเลย
ว่านดินว่านหัวอยู่หัน
อืมปล่อยมันมันเล่นเนี่ยแหละ มันกลัวได้รางวัลมันขาดแล้ว
ดึงมาดูดึงมาดู
เชือกรู้ตีน
เชือกรู้ตีนจริงๆดิ ปล่อยเชือกไปแล้ว
ทำไมมันไม่ไปขับ
มันก็พันแล้วแหละวันนี้มันไม่ขาดเราเองไม่ได้ดึงมา พันแห่แล้ววันนี้ โบนี่แช่งเขาขาดไหมขาดไหม
ขาดเนาะเบลเนาะขาด
ขาดมาทางนี้เด้อบอกเด้อ
ขาดมาล่อฟังเออ
เจอเบลแล้วตุ้มปืนใหญ่
เมื่อไปนู่นแล้วอ่ะ
เอาเม็ดไปนู่นแล้วครับแพ้ครับแพ้ฟังซัดมาหน่อยเลย กองเชียร์
เอาน้องตีว่าลัดเร็ว
ขาดเหี้ยอะไรกัน
นี่ครับ เสื้อเหลืองครับเซียนต้นครับเซียนต้นกำลังออกมาครับโดนของใหญ่เหมือนกันครับเซียนต้นครับ
เอาเร็ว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  เร็วเร็ว
บอกกูขาดเหี้ยอะไรเนี่ยมึงเห็นบ่
ใครบอกว่าขาดเชี่ยอะไรไม่ขาดแล้ว
มาละตัว
หวานหวานเอาปลาเด้ออย่าหวาน
โอ้แหด่างสีฟ้าครับตรงกลางครับขาดเลยโอ้โห โอ้
ได้ชุดให้เขาเนี่ยนี่
เอา
โอ้รับชุนครับรับชุนรับชุน
ขาดรถละปลามึงเนี่ย
เอาครับปลาใหญ่เริ่มโดนกันแล้วครับช่วงนี้
เบล เอาเอาต้นได้ต้น
เอาครับเสื้อเหลืองครับเสียนต้นกำลังดึงครับ
เอารุ่นต้นรุ่นต้น
ต้นมึงไม่ได้ปลาเดี๋ยวนี้เมียบอกว่าไม่ได้ให้นอนในมุ้งเด้อ
เอาเอา เร็ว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 
โอ้มันตัวไป
ขาดขาด
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด
ขาด
อยู่อยู่อยู่
ขาด
มันซ่อนแหจังไหนวะ
ทำไมมันไม่ดึง
ย่อย
อย่าเขาว่าขาดเชี่ยอะไรเอง
ย่อย
เออไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับเดี๋ยวมารอลุ้นครับ
ไหนดูรู้มันรู้มัน
มารอลุ้นแพรฟ้าครับเสื้อฟ้าครับ
เร็ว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 
เสื้อฟ้าครับ
เบ ล
นี่ครับเอานิ่งเหมือนกันครับเสื้อฟ้านิ่งเหมือนกันครับ ไปแล้วครับไปแล้ว เดี๋ยวรอดูครับรอดูครับ งามโดนแล้วครับผมเอาแล้วครับ
เป้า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 
งามโดนแล้วครับ
ซัดไปเลย
ขาดงามขาด มึงต้องขาดงาม
เออนั่นแหละ ถึงไหม
หวาน หวานซ้อนแต่ละคนไม่มีแตกสักคน
มันกลัวได้ยังไง
เสียชื่อเสียงหมด
ไม่ มันต้องเอาให้ขาดมุดทุกแขก่อน
ครับสอนแหแล้วครับ
อยู่ไหมอยู่ไหม
เขาขาดมึงก็ต้องขาด
ต้องขาดไปด้วยกันใช่ไหม
สำคัญเอ็นพวกมันเหนียวนี่แล้ว ของกูนี่รู้สึกมันจะขาดเยอะเหลือเกินงามเลย
ดู
เสียงเฮขกขวักขกขัก
พี่กิฟรับชุนแหเด้อพี่เท้าเอ้ย ปากใหญ่กับพันหนึ่ง
นิ่งอย่างเลยครับเซียนงามครับนิ่งอย่างเลยครับ
รู้น้อยกว่าน้อย
สายหัวแล้วครับสายหัวแล้ว
ไม่อยู่
ไม่อยู่
อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ครับ เอาแล้วครับเซียนเบลโดนแล้วครับเม็ดแล้วโอ้โหตัวนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 เบลเร็ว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 
ไปแล้ว
เดี๋ยวมันไป
พี่อีทพี่อีทดึงแหมาลัดหน่อยเอาแหมาลัดเลย
รอเลยรอเลยเอาเบลอย่าทำอะไร
เร็วเร็วเร็วทั่ว
ตะเลิดหนาไปเบลตะเลิดหนาไป
เลิศ
โอ้ย
ปีดมาลัดเลย
เอาดูตัวนะครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
เอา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  เอาเร็ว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 
ไอเบลสายมึงไม่น่าสีสีนั่นน่ะ
ขึ้นแล้วครับ
เหยียบหางไว้
ปลากำลังดื้อ เอาไม้แสตีพ่อม
ได้แล้ว
โอ้ตัวใหญ่ตัวไม่น้อยนั่นน่ะ
ประมาณแปดประมาณสิบโล
สิบโลได้นะ
ลงไปดูนู่นไหน
รางวัลปลาใหญ่แตกแล้วครับผม
เอา
ยังเหลืออีกสี่ตัวครับยังเหลืออีกสี่ตัว
ปีเอาจนได้เนาะปีเนาะ
ประมาณสิบโล ไม่ไปใช่ไหม
มันยังอยู่ใช่ไหม
ไม่ไปใช่ไหมเอาละครับมาลุ้นเซียนเบลครับ นี่ครับผม นี่ครับผม รางวัลปลาใหญ่แตกแล้วครับ นี่ครับขึ้นมาแล้ว น่าอยู่ประมาณสิบกิโลครับผม นี่ครับผมเซียนเบลครับ สอนไปเมื่อกี้นี้
มาแล้ว
แกขมุนติ้วติ้วเนาะ
ดูครับลุ้นกันอยู่ครับ
บ่อยู่
อยู่เว้ย
อืม ยังเหลือครับผมขาดครับโอ้โหปลาบึกบอนี้ดื้อมากครับ โดนแหใครขาดแหนั้นครับ พอเปลี่ยนมาใช้แหใหญ่ก็ไม่โดนกันครับตอนนี้ เพิ่งได้ขึ้นมาแค่ตัวเดียวครับผม
ปล่อยมันก็คืนนะ
เพิ่งได้ขึ้นมาแค่ตัวเดียว
สิบกิโล
ประมาณสิบกิโล ได้ไปแล้วครับรางวัลปลาใหญ่แตกไปแล้ว
ฮัลโหล
โอ้ต้องชั่งนะครับ
เอาแค่เที่ยงเอาแค่เที่ยง
เอาแค่เที่ยงนะครับต้องชั่งนะครับผมไม่ใช่ว่าใครได้ตัวแรกแล้วได้รางวัลเลยนะครับผมต้องชั่งครับเอาสู้ๆครับทุกคน
ลุ้น
อยากไปแต่มันจะไปยังไงถ้าจะพูด
ยังมีสิทธิ์ลุ้นครับ โอ้ครับโดนอะไรครับผมใต้ต้นมะขามครับ โอ้ปลาบึกขึ้นอีกแล้วครับผม ปลาบึกขึ้นอีกแล้วหนึ่งตัว
เขาไม่เอาเลยตะดวนเขาไหวปล่อยก่อน
ครับผมขึ้นมาแล้วครับสองตัวครับปลาบึกครับเดี๋ยวรอชมครับผม กำลังลุ้นกันอยู่ครับตอนนี้
ห้า
เหลือสาม
เหลือสามตัวครับตอนนี้ขึ้นมาสองครับเหลืออีกสามตัว
เดี๋ยวตัวที่สี่กับตัวที่ห้าอยู่กับมึงก็ตะคุณนี่แหละ จัดไป
กองเชียร์บอกตัวที่สี่ตัวที่ห้าอยู่แถวฝั่งครับ
โหล มันไม่มีสัญญาณลูก มันไม่มีสัญญาณ
เซียนเบลหวานแหครับ
งั้นไม่จะโทรเบอร์ไปหานี่
โอ้โห เสียดายครับโดนเมื่อกี้นี่ดึงแหไปเลยครับ
เออแม่เพิ่งปิดแม่เพิ่ง
เขาปล่อยสองปี
แต่ไม่ขาดครับ
ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่เนี่ย
ปีแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เอาขึ้น
อืมอืม เออเออ
เอาแล้วครับเซียนเบลครับปานินครับผม โอ้ไซโลครับไซโลไซโลครับ
กิ่วอ่ะ
อีแดงแรงฤทธิ์ครับอีแดงแรงฤทธิ์ครับปลาบึกขาดไปแล้วครับได้ปลานินแดน ทหารครับโดนปลาครับโดนปลาครับกำลังซ้อนแหครับ
เอากี้แล้วกี้กี้กี้เอา เอากี้ซ่อนแหแล้ว
ซ้อนแหครับผม
กินแตงโม แม่กับบ้านต้องเอากระชังโค้งเนี่ยหายโค้งบ้านกระชังนั่นน่ะตาใหญ่ลงไปบ้านในห้องด้วย
บรรยากาศเรื่อยๆครับผมก็ได้กันขึ้นมาเรื่อยๆครับปลานิลเริ่มขึ้นแล้วครับไซส์ใหญ่เลยครับตัวละโลกว่าครับผม
อันนั้นเอากระชังเจ้าของ
น้ำลึกครับน้ำอยู่ประมาณสามเมตรครับ ปลาบึกก็กำลังโดนกันเรื่อยครับ มารอชมแพนี้ครับกำลังจะมุดครับมุดเอาปลาบึกครับ
สามไอ้สามตัวมันไปอยู่ไหนอะ อืมปลาบึ้งมีห้าตัว ห้าตัว โอ้แต่กับสี่ตัววันนี้มัน
ดูครับผมกำลังชักขึ้นมาครับไม่รู้จะอยู่ไม่อยู่ครับ
อยู่บ่มันไปเลย
เปิดกล้องไม่ได้หรอก
เสียนเม่นโดนแล้วครับเสียนเม่นครับ ดึงแหกมาแล้วครับ
ดิ้นเถอะไอ้ตัวนี้ดิ้นเถอะไม่ดิ้นอยู่ไหมเก๋อยู่ไหม
อะไร
อยู่ดอกสาวเร็วปะเนี่ย ไม่อยู่
โอ้ไม่อยู่ครับผม โอ้ครับเสียนเม่นครับ
เม่นแล้วเร็วเม่น
มันไปมันก็ไปยากลูกรถมันไม่มีวิ่ง ไหนอ่ะ กินไอ้นี่วะ มดเต็มเลย มดแดงไฟ จะมาไหมล่ะ
เอาอีกแล้วครับเซียนเม่นครับ โดนหน้าโดนหลังเลยครับเมื่อกี้ก็โดนไม่ได้ครับผม
ยาก อสมนะมันกำลังเค้งตอนเนี้ย
โอ้เซียนเบลนี่ก็ล่ำแต่ลูกมะพร้าวครับ
ฮัลโหลพ่อ
เก็บเก็บไป
มาน้องปลาจ้ะ
นั่นดิ
น้องอันเขาเล่นอยู่หม่องเทพสถิตแต่พ่อ
อสมบ้านหนูมันไม่คือเขา
มันเป็นปลาบึก
น้องในอูน้องในอู
บำเหน็จหนองยายอู
กอบักนาวกอบักนาวกอบักนาว
บำเด็ดน้องในอู กอบักหนาวเนี่ยพ่อ
แม่ใครเขามา
บอจ้า
ตะพง
เอา
ฮะ
เพิ่นลงมือใด
เออ
เอา
เทพสถิตก็ลงอยู่เด้อ
ปลานิลใหญ่ครับผมแหเขียวแหเขียว
ญาติเขามาเอาก้อนพ่อ บ่เฝ้ามาพี่
โอ้ยครับหันหลังอยู่ครับผม
จักเดียว
ปลานิลตัวใหญ่ครับ
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย
นั่นเดียว
ลงไปเตียมเดียว ฮะบ่ได้เตียมเดียว
ตอนนี้ครับกองเชียร์กำลังลุ้นกันอยู่ครับผม ลุ้นกันครับกองเชียร์ทั้งเลย กำลังลุ้นกันครับผม ใหญ่ครับเสื้อชมพูครับปลานิลใหญ่ครับขึ้นมาแล้วตัวละกิโลกว่า ขึ้นเรื่อยๆครับปลานิลถึงจะห่างแต่ว่าตัวใหญ่ครับ นี่ครับผมเสื้อชมพูครับผม
ปล่อยทิ้งเถอะเขาไม่เอาดอกปลานินน่ะ
เสื้อชมพู
เมียเพชรบูรณ์ไม่แม่นเล่นนกตี
เมียพี่ก็ลืม
เอาเห
ได้ลังหกเลยเลยพี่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 
ล่มก็บ่ต้องลุกคานไปรถ
ลบแล้วก็คานไปต่อ
โอ้ยฝันไปเถอะ
โอ้ครับนี่ครับอะไร
เป็นหยังเขาเบ้าลงไป
แหรางสีม่วงครับผมหวานเอากระแตเมื่อกี้ นี่ครับบรรยากาศเรื่อยๆครับผม
โอ้ยโดนคนละตัวแล้วคนที่ห้าอยู่ที่ไหนเบลเว้ย ตัวที่ห้าอยู่ไหนเบล คนเด็กสองคนนั่นก็โดนคนละตัวแล้วด้วยเหรอ
ตอนนี้ หมักไว้แล้วครับสองตัวครับเป็นสี่ครับตัวสุดท้ายจะอยู่กับใครครับมารอลุ้นกันครับผม ตัวสุดท้ายครับใครจะเป็นคนโดนครับตอนนี้หมักไว้แล้ว
หัวหนูว่าหาปลาบึกบ่อนี่ทางจะฟาว กูคิดว่าพวกนี้มีปลา
นู่นครับผมเสียนเม่นขึ้นมาแล้วครับเสียนเม่นครับ
อ้าว
เด้ขึ้นมาเด้
โอ้
โอ้ใหญ่กว่าเพื่อนครับตัวนี้ครับ น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบโลครับ
สมควรดังสี่ดังเนาะ จะได้รุ่นของอันกล้วยมันเนี่ย
เดี๋ยวรอดูครับผมรอดูครับใครจะได้รางวัลปลาใหญ่นะครับผมรางวัลปลาใหญ่ รอดูครับจะได้รางวัลปลาใหญ่ครับผม ครับผม นู่นครับอีกตัวหนึ่งครับ
เปล่าเอาสูงแล้ว
นู่นครับ
ไม่ได้จะเจียน
ขึ้นมาแล้วอีกตัวหนึ่งครับตอนนี้เหลือหนึ่งตัวมีปลาบึกห้าตัวเหลือหนึ่งครับ มารอดูตัวนี้ครับ
เอา
โอ้โห
แกะแบบพี่กล้วยแกะให้มันไม่ได้
วายไม่เอาดอกขาดวะหรือระวังยั่งกันนะยก
จีก จีกวดกวด
นี่ครับผมกำลังยกขึ้นมาแล้วครับ
ไม่ไม่ อู้นี่ต้องต่ำ
นี่ครับผมโอ้ โอ้ตัวใหญ่ครับมีสิบกว่าครับนู่นเลยครับเกือบยี่สิบนู่นเลย
ไปยิบไปไหนฮะ ไปล้มเนี่ย
เนี่ยเอาขึ้นมาเนี่ยเอาขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
ตรงนี้มันกว้าง
ไอตัวนั้นก็น่าได้กันนั่นนะยุก ถ้าอย่างดึงน่ะไม่แน่ดอก สองตัวเลยนี่ นี่ อ๋อ เนี่ยได้ไหม เอาถ้าเดินไปแล้วมันยังไงดิ
นู่นกลางถนนนู่น
นี่ป่ายาสลัดเหียงยากเลย
โอ้ของเม่นของเม่น
ใหญ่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 ผมกล้วยไม่ใหญ่เท่าหรอก
น่าจะใหญ่สุดแล้ว
เนี่ยตัวนี้มียี่สิบอ่ะ
ตัวนี้น่าจะใหญ่สุดนะ
ใช่ ตามไปดูครับตามไปดูขนาดปลา ซ้อนสามดางครับผมลากขึ้นมากินบนถนนครับ เรียบร้อยครับผม
นี่ลุกมาทางนี้ลุก
นี่แหละครับใหญ่สุดแล้วตัวนี้น่าจะ
ลุกไปอยู่ตรงนู้นมันมีตัวหนึ่ง
รางวัลปลาใหญ่ ตัวใหญ่
มันมีตัวใหญ่สุดตัวหนึ่งตัวนี้ไม่ใหญ่ดอก
เอ อ
เนี่ย นี่ มึงมอมส่งเลยนี่ มันจะดึงมาแล้วจะ ไปถามหน้าแล้วน่ะ หัวไปเลยเนาะ
นี่ครับ
ยัง ไหนพี่ฟ้าเกี่ยวขึ้นมายัง
ประมาณยี่สิบโลครับ
น่ะคุยตัวหนึ่งเช้ากูที่ไปบวชขึ้นมาแล้วครับ
ครับ ได้แล้วครับตอนนี้เหลือสี่ตัวเออเหลือหนึ่งตัวหนึ่งตัวขึ้นมาแล้วสี่ตัวครับผม
โอ้ยแย่งกดง่ายเลยเม่น
ฉีกเอาไหมแม่นบ่
โอ้โหแกะออกมาแล้วครับใหญ่ครับใหญ่ครับมีสิบกว่าโลยี่สิบแน่ครับผมตัวนี้ เซียนเม่นครับเซียนเม่นบ้านชวนครับผม
อุ้มให้ดูหน่อย
โอ้ยเด็ดออกเลยไม่ได้ออก
อ๋ออย่า อันต้องร้อยแบบอย่าให้โดนอันนั้นมันเลือดมันจะไม่ออก
นี่เลย
เออถ้าโดนถ้าโดนไอ้
ได้ไหม
แดงๆมันอ่ะ เลือดออกแน่
เอา
เอาอุ้ม
ยกหลายทีได้เดี๋ยว เอา
อุ้มเลยอุ้มเลย
นี่ครับผม
โอ้ย
ใหญ่ที่สุดในบ่อครับตัวนี้
เอาจับดีๆเม
นี่ โอ้สุดยอดครับ
ยกกว้างหลายรุด
นี่ครับเซียนวุฒิครับได้ปลานิลใหญ่ครับผม โอ้ ปลานิลใหญ่ครับปลานิลใหญ่ครับ
จะมึงบุงเยอะแต่หัวน่ะตูดเป็นตูดแล้วหำเป็นหำแล้วน่ะ
นี่ครับเซียนเบลครับเก็บตะเพียนครับผม จานละตัวสองตัวไป เซียนงามยังไม่ได้สักตัวเลยครับวันนี้ครับลิ้นเป็นสีชมพูเลยครับ เซียนงามลิ้นเป็นสีชมพูครับวันนี้ มาอีกแล้วครับผมปลานิลใหญ่ครับปลานิลใหญ่ครับเซียนท็อปโอ้ยคว้างขึ้นเลยครับบอกว่าไม่เอาครับปลานิลใหญ่ตัวนี้เซียนท็อปบอกไม่เอาครับ คว้างทิ้งเลยครับ นี่ครับบรรยากาศครับ
เราไม่เอาปลาตายเราอยากได้ปลาเป็น
เหลือเวลาชั่งปลาใหญ่สุดนะครับอีกหนึ่งชั่วโมงครับผมก็จะมาชั่งกันแล้ว